สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้ก็ผมผมมีเกมใหม่จะมาแนะนำกันนั่นเองนะนั่นคือเกม Dragonheir Silent Gods นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าตัวเกมมาเปิดมาได้สักพักแล้ว แล้วนิยมมากๆทุกคน ยอดดาวน์โหลดนี่เรียกได้ว่าเป็น สิบ ล้านดาวน์โหลดอะติด top chart แบบ สิบ ประเทศบวกๆนะฮะ วันนี้เราก็เลยจะมารีวิวกันสักหน่อยละกันนะครับ โชว์ระบบต่างๆที่น่าสนใจ gameplay คร่าวๆเนอะแล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยมีสุ่มกาชาล็อตใหญ่โคตรๆด้วยนั่นเองนะฮะ โดยเจ้าตัวเกมเนี่ยผมต้องเท้าความก่อนว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนว อาร์ พี จี Open World นั่นเองนะครับ จัดทีมจัดทัพวางแผนการต่อสู้เนอะผสมผสานกับการเล่นสไตล์บอร์ดเกมคลาสสิกนะฮะ โดยเกมเนี่ยมาในรูปแบบธีมแฟนตาซีตะวันตกนั่นเอง แล้วรอบนี้เนี่ยมันมี collab พิเศษกับเกม Dungeon and Dragon ด้วยนะฮะ มาเดี๋ยวเราไม่รอช้าครับผมเราเข้าไปดูภาพเกมกันเลยดีกว่า จัดไปฮะ ลุย โอเคครับผมแล้วนี่ก็คือภาพต่างๆ ภายในเกมนั่นเองนะฮะ เป็นไงทุกคนโคตรสวยนะฮะอ้อแล้วผมลืมบอกไปนะฮะว่าเจ้าเกมนี้สามารถเล่นได้ทั้งในคอมแล้วก็ในมือถือเลย ไม่ว่าจะเป็น Mac Windows Epic Store Steam iOS หรือว่า Android เนี่ยก็คือใครสะดวกแพลตฟอร์มไหนเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้ตามใจชอบเลยนั่นเองนะฮะ ทุกคนดูภาพดิ โอ้โหเทคจง texture ชุดเกราะโคตรสุดนะฮะ detail แบบขนต่างๆ เขาเขอผ้าคงผ้าคลุมนี่คือโคตรสวยนะฮะ นี่ตัวละครนี้เลยนะครับเป็นนักเดินทาง ohbigz นั่นเองนะฮะ โดยเดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูแล้วกันนะครับว่าตอนสร้างตัวละครเนี่ยคือเราต้องเลือกตัวละครจาก สี่ เผ่า โดยมันจะมีเผ่ามนุษย์ เผ่าคนแคระ เผ่าเอลฟ์แล้วก็เผ่ากิ้งก่านั่นเองนะฮะ ซึ่งแต่ละเผ่าเนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยเนี่ยแตกต่างกันออกไปเนอะมีค่า stat ที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นคนแคระเนี่ยมันก็จะมีความแข็งแกร่ง มีความทนทานในด้านร่างกาย อย่างเผ่าเอลฟ์ที่ผมเลือกมาเนี่ยก็จะมีความฉลาด แล้วเกมนี้ค่าความฉลาดเนี่ยก็คือใช้ต่อรองกับพวก เอ็น พี ซี ต่างๆ ในการผ่าน quest บาง quest ได้ง่ายขึ้นเนาะอะไรประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวก่อนอื่นผมพาไปชม gameplay คร่าวๆก่อนเลยดีกว่าเนาะจะได้พอเห็นภาพว่ามันเป็นยังไงอ่านี่ครับผมเราสามารถเดินไปไหนมาไหนได้อิสระเลยนั่นเองนะครับเราจะทำอะไรก็ได้เข้าไปทำ quest ในเมืองก็ได้นะครับหรือว่าจะเดินไปคุยกับ เอ็น พี ซี ก็ได้ และ เอ็น พี ซี แต่ละตัวเนี่ยก็คือเราสามารถ interact กับมันได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นส่งของขวัญท้าสู้ หรือว่ามันจะมี quest มาให้เราอะไรเงี้ยก็จะแตกต่างกันออกไปตาม เอ็น พี ซี แต่ละตัวเนอะแล้วตาม map ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีพวกทรัพยากรให้เราเก็บเนี่ยทุกคนเห็นปะปึ๊บอ่า นี่ได้หญ้าชีวิตใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปตรง dungeon เลย เดี๋ยวเราลงแบบเลเวลสองแล้วกันเนอะ แล้วก็เกมนี้จะใช้ระบบ Energy เป็นขนมปังนั่นเองนะฮะ ลงดันกอบบินจะใช้ สิบ ขนมปังนั่นเองปะจัดไปฮะกอบบินเลเวล ยี่สิบห้า นะฮะ เราน่าจะไหวชิวๆ โดยตัวละครเกมนี้เนี่ยเราสามารถเลือกใส่ได้ทั้งหมด ห้า ตัวละครนั่นเองนะครับ โดยแต่ละตัวละครเนี่ยมันก็จะมีธาตุมีหน้าที่ตำแหน่งของมันเนี่ยแตกต่างกันออกไป เนี่ยบางตัวเป็นธาตุแสง บางตัวเป็นธาตุไฟ บางตัวเป็นธาตุน้ำแข็งอะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งในการจัดแผนจัดทัพของเราเนี่ยก็คือตาม role คู่ต่อสู้เลยก็คืออย่างเจ้าตัวเนี้ยเป็นตัวแท้งเราก็จะใส่เป็นทัพแนวหน้าคอยเอาไว้แท้งศัตรูแล้วก็ ไอตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นสาย damage เป้าเดี่ยว ผมก็จะใส่ไว้ข้างๆแทงเลยแล้วกันเนอะปุ๊บอ่า แล้วก็นักประจนภัย ohbigz นะฮะ ไอตัวนี้มันจะเป็น mage สามารถยิงลูกอุกกาบาต Meteor Storm ได้นั่นเองนะฮะ ผมก็จะใส่ไว้แถวหลังซะหน่อยละกัน ก็น้องคนนี้เป็นตัว sup นะฮะ สามารถ buff เพิ่มค่าความแม่นยำได้ อ่า ใส่ตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ทีมจะขาดตัว support ไปไม่ได้ก็คือน้องผู้หญิงคนนี้นะฮะ สามารถ heal หมู่ได้ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าซ้ายบนเนี่ยมันมีไอตุ่ม สาม ตุ่มนี้อยู่ใช่ไหมกดเข้าไปดูเลยครับ นี่คือเรียกได้ว่าโบนัสธาตุละกัน เมื่อเราใช้ฮีโร่เนี่ยธาตุเดียวกันเนี่ยสามตัวก็จะได้โบนัส Attack โบนัส Defense ถ้าใช้ครบ ห้า ตัวก็จะได้ตามที่มันเขียนนะเนาะก็ถ้าให้ดีเนี่ยพยายามจัดฮีโร่ให้มันแบบได้โบนัส damage โบนัส Defense อะไรต่างๆด้วยละกันนะ แล้วก็ในด้านของยานะครับ เราสามารถกดปั๊มยาได้ก่อนที่จะเข้าไปเล่น แล้วก็สามารถกดยา buff ต่างๆ ได้เช่นกันนะ เพื่อได้รับการโจมตีบวก สามเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา หกร้อย วินี่ใช้เลยปุ๊บ อ่า นี่ครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็น leech leech ก็คือเราได้จากฮีโร่ตัวที่เราใส่ลงไปในสนามนั่นเองนะ โดยผมจะใช้ leech เป็นอันนี้ละกัน เพิ่มความเร็วในการโจมตีของทุกตัวละครเพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใน dungeon เนอะเลือกเลย แล้วก็โอเค เมื่อพร้อมแล้วเนี่ยก็กดเข้าไปโจมตีเลยฮะ ใช้ สิบ ขนมปัง เมื่อพร้อมแล้วจัดไปฮะ อ่า เดี๋ยวผมเอาอัตโนมัติออกก่อน เนี่ยมันก็จะเป็นแนวแนวนี้เลยครับ ไอที่เราจัดทัพมาเนี่ยก็คือมันก็จะเล่นตามที่เราจัดเลย เฮ้ยมาแล้วทุกคน skill เรามาแล้ว ปุ๊บ เมื่อเรากดเนี่ยมันจะเห็นได้ว่านักประจนภัย ohbigz เนี่ยสามารถยิงอุกกาบาตลูกบอลไฟเนี่ยตกลงไปใน area ที่มันโชว์ได้นั่นเองนะฮะ เราสามารถเลือกตรงไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าเราไม่กดเลือกเนี่ยสามารถไปคลิกที่ตัวละครก็ได้นะฮะ อ่า นี่ไงโดนเขาให้ แล้วก็สำหรับไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นโจมตีเป้าหมายเดียว เราสามารถเลือกได้นี่ ป้าบป้าบป้าบโอเคเรียบแล้วศัตรูแตกแล้วนะ แล้วก็สำหรับน้องผู้หญิงคนนี้จะสามารถ buff หมู่ได้ นี่ buff เลยปึ๊บเขาให้แล้วก็สำหรับเจ้ายักษ์ตัวนี้รู้สึกว่าจะกางโล่ให้กับทีมได้นะฮะ นี่ใช้เลยอู้มี cutscene ด้วยรอบนี้นะฮะ บางทีมันก็จะมี cutscene ด้วยนะฮะ แล้วก็สำหรับไอตัวพีทตัวนี้ก็คือสามารถ heal ทีมได้ปึ๊บ อ่า นี่ครับผม heal แล้วก็ปิดท้ายด้วยอุกกาบาตเลยแล้วกันเนอะลุย ซึมเรียบร้อยเหลือตัวเดียว อันนี้ wave สุดท้ายยังเนี่ย เดี๋ยวผมกด auto เลยแล้วกันเนอะกด auto แล้วก็คูณสองด้วย แล้วก็ปล่อยมือ อ่า เรียบร้อยครับผม อ่า พอผ่านดันเนี่ยมันก็จะได้พวกทรัพยากรต่างๆ ตาม dungeon ที่เราไปลงเนอะแล้วก็ได้ค่าประสบการณ์ตัวละครด้วย โอเค ก็ราวๆประมาณนี้ครับผมสำหรับ gameplay คร่าวๆเนอะก็เรียกได้ว่าภาพสวยครับผมแล้วก็ระบบก็น่าจะเป็นแนวแบบที่คนสมัยนี้เนี่ยเข้าถึงง่ายเนอะเพราะว่ามันคล้ายๆเกมมือถือทั่วๆไปอะแต่ว่าผสมผสานการแบบคล้ายๆบอร์ดเกมเข้าไปด้วย ตรงที่เวลาดำเนินเนื้อเรื่อง quest ต่างๆเนี่ยมันจะมีระบบทอยลูกเต๋าต่างๆด้วยเนอะแล้วก็ตัวละครต่างๆเนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้ ไม่ว่าจะเป็นเลเวลไม่ว่าจะเป็นอัพดาวใส่ของสวมใส่ต่างๆนะฮะเนี่ยพอกดอัปเกรดปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถมีน้ำยาพวกเนี้ยกดอัพได้เดี๋ยวผมกดอัพให้เลเวลเจ็ดสิบเลยดีกว่าอ่านี่ฮะ พอเลเวลถึงช่วงระดับหนึ่งเนี่ยอย่างเช่น สามสิบ ก็ตาม ห้าสิบ ก็ตามเนี่ยเราจะสามารถอัพดาวตัวละครได้ ตอนนี้ตัวละครเราเลเวลเจ็ดสิบ และถ้าจะไปต่อเลเวลเก้าสิบเนี่ยคือเราต้องอัพดาวก่อน โดยทรัพยากรอันนี้ก็สามารถฟาร์มได้ตาม dungeon ต่างๆเลยนะฮะมันจะมี dungeon เอาไว้ฟาร์มหินตามธาตุตัวละครอยู่ dungeon ธาตุไฟอะไรประมาณนี้นี่กดอัพเลยปุ๊บ เรียบร้อยขึ้นเป็น สี่ ดาวนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถอัพตัวละครไปเลเวลเก้าสิบ ได้แล้วเนอะแล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยมันก็จะมี skill นะครับ สามารถมาดูได้ตรงนี้เลยเนี่ย ยิงลูกบอลไฟทำความเสียหายใส่ศัตรู ยิงลำแสง หนึ่ง นัด สร้างความเสียหายไฟแก่ศัตรู สาม ครั้งอะไรประมาณนี้แต่ละตัวมันก็จะมีหน้าที่มี skill แตกต่างกันออกไป อย่างเจ๊คนนี้เนี่ยก็สามารถ heal หมู่ได้ heal พันธมิตรทั้งหมด ขจัด debuff หนึ่งอย่างออกจากพันธมิตรอะไรประมาณนี้แล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น role ไม่เหมือนกัน อย่างตัวนี้เป็นสนับสนุน ไอตัวมนุษย์กิ้งก่าเนี่ยจะเป็นสายป้องกัน เป็นตัวแท้งอะไรประมาณนี้จริงๆอ่ะไอ role ของตัวละครหลักของเราเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะฮะ มันคือตัวละครเดียวในเกมเลยที่สามารถเปลี่ยนธาตุไปเปลี่ยนธาตุมาได้ แล้วแต่ละธาตุเนี่ย skill ก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะ เราเลือกตามที่ทีมเราขาดตัวประเภทไหนเนี่ยเราก็เปลี่ยนตัวละครหลักเราเนี่ยไปเล่นตำแหน่งนั้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ของสวมใส่ต่างๆเนี่ยเราสามารถมาเลือกใส่ได้เลยนะฮะ โดยพวกของต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆปลดล็อกมาตามเลเวลของตัวละคร โดยเริ่มแรกเนี่ยมันจะใส่ได้แค่หมวกอาวุธชุดเกราะแล้วก็ถุงมือนะฮะ ซึ่งหมวกชุดเกราะอาวุธถุงมือเนี่ยมันก็จะมีสายของมันด้วย อย่างอันเนี้ยจะเป็นสายโจมตีใส่ปุ๊บแล้วบวก Attack บวก Critical บวกความเสียหายอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราเลือกที่จะมาใส่เซตนี้นี่เซตสีเขียวก็จะได้บวกเลือดได้บวก heal แทนอะไรประมาณนี้เราก็ใส่ของสวมใส่ตามสายฮีโร่ที่เราเล่นนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวก quest ต่างๆ นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก quest รายวัน dungeon บอสต่างๆ หรือว่าพวกแบบ quest achievement นู่นนี่นั่นต่างๆเนี่ยก็คือจะอยู่ตรงนี้เราก็สามารถกดไปทำได้ มันก็จะได้พวกทรัพยากรแร่ในการ craft ขวด อี พี นู่นนี่นั่นนะฮะตามของรางวัลที่มันโชว์ แล้วก็ส่วนอันแรกจะเป็นกิจกรรมต่างๆ ภายในเกมที่มันมีตอนนี้นะฮะอันนี้จะเป็นเช็คอินประจำวันเราบอกได้เลยว่ากิจกรรมโคตรเยอะทุกคนอีเวนท์ที่กำลังจะมาถึงอ่าใช่ครับผมเดี๋ยวในเร็วๆนี้เนี่ยวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกาที่จะถึงเนี่ยก็คือมันจะมี collab กับเกม Dungeon and Dragon ด้วยนั่นเองนะครับโดยจะมีทั้งตู้กาชาใหม่มีทั้งบทเนื้อเรื่องใหม่ๆมาให้เราเล่นนะฮะโดยเนื้อเรื่องพิเศษเนี่ยมันจะมีเนื้อเรื่องของไอตัวดิสกับกึนนิวานั่นเองนะฮะซึ่งผู้เล่นเนี่ยจะสามารถทำ quest เนื้อเรื่องผจญภัยไปกับ สอง ตัวละครนี้ได้ แล้วมันจะมีบอสพิเศษเออร์ตูมาให้ตีด้วยนั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าของแจกแบบเบิ่มๆอ่ะโอ้โหแล้วก็เผื่อใครไม่รู้จักไอ้ Dungeon and Dragon นะโดยเจ้า Dungeon and Dragon เนี่ยเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์บอร์ดเกม role play ชื่อโคตรดังนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันมา collab กับเกม Dragonheir Silent Gods ของเราแล้วนั่นเองนะฮะตามนั้นเลยอ่านี่ครับผมสังเวียน Gladiator อันยิ่งใหญ่อ่าโอ้โหเลเวลร้อยไม่ไหวมั้งอุ้ยเลเวลสามสิบแถมจัดทีมเป็นหน้ากระดานโอ้โหอย่างนี้ต้องสั่งสอนซะหน่อยแล้วกดท้าทายไปเลยนะฮะ จัดไปครับ ไงสิ โอ้แต่เลเวลมันห่างกันด้วยนะ โอเคเรียบร้อยครับไหนลองไปสู้กับพวกตัวตึงๆหน่อยดิเออเนี่ยสักห้าสิบอะกำลังดีทุกคนมา ขออีกสักที ขอจบสวยๆด้วยชัยชนะหน่อยสิ เฮ้ยอันนี้สูสีอยู่ทุกคน พอสูสีพอได้สู้ มา เจออุกกาบาตเข้าให้อุกกาบาตเข้าให้เรียบร้อยนะฮะสวยงาม โอเคครับคร่าวๆก็ราวๆประมาณนี้เลยสำหรับโหมดต่างๆภายในเกมนั่นเองนะฮะน่าจะครบถ้วนหมดแล้วเนอะแล้วก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันดีกว่าทุกคนซะหน่อยเนอะก่อนปิดคลิปถึงช่วงสำคัญแล้วสินะน้องๆอันนี้จะเป็นตู้ที่เราสามารถเลือกตัวละครที่เราอยากจะได้ได้นั่นเองนะครับเนี่ยเราสามารถติ๊กได้เลยว่าเราอยากจะได้ตัวไหนอะไรยังไงนะฮะไอ้ตู้นี้ก็ใช้ลูกสีส้มเหมือนกันอ๋อ มันก็จะมีตัวละครอีกเซตหนึ่งให้เราได้เลือกนั่นเองนะครับว่าเราอยากจะได้ตัวไหนเนอะแล้วก็อันนี้จะเป็นใช้ลูกส้มเหมือนกันแต่ว่าไม่มีแบบ rate up ส่วนอันนี้จะเป็นลูกม่วงนะครับลูกม่วงรู้สึกว่าจะไม่มีทางได้ตัว legend เลยมั้งอืม legend คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่า rate ของไอ้ตู้ที่ใช้ลูกสีส้มๆเปิดเนี่ยมันคือโอกาสได้ตำนาน สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวระดับ Legendary นะฮะแล้วก็เกมนี้จะมีการันตีด้วยนะครับการอัญเชิญครั้งที่ สามสิบห้า รับประกันว่าจะมีฮีโร่ในตำนานอ่าแล้วก็ทุกๆการสุ่มเจ็ดครั้งเนี่ยจะรับประกันฮีโร่ระดับสีม่วงเนอะโอเคเดี๋ยววันนี้เราสุ่มลูกส้มแล้วกันเนอะเอาเป็นตู้ตู้ไหนดีทุกคนเอาตู้นี้ดีกว่าเนอะเพราะว่าตู้นี้มันผมไม่ต้องการ rate up อยากให้มันแบบ pool กว้างๆมาไม่รอช้าทุกคนเรามีทั้งหมดโคตรเยอะน่าจะสุ่มไม่หมดอะคลิปเนี้ยผมสุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคน สาม สอง หนึ่ง ไป ห้าตัวละคร ลองสังเกตเอฟเฟกต์ว่าอุ๊ยสีทองทุกคนสีทอง อ๋อฮะไอ้นี้ตัวธรรมดานะฮะ ตัวธรรมดาธรรมดาธรรมดา แล้วก็ตัว เอส อาร์ นั่นเองนะครับ อืมแล้วก็ตัวละครไหนที่เรามีแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็นเศษนะครับเศษไอ้สีทองทองเนี่ย ไปลุยต่อเลยทุกคน โอกาสได้ตำนานคือ สามเปอร์เซ็นต์ ดูซิว่ามันจะกดติด สามเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า โอ้โหรอบนี้ไม่ติดอีกแล้วอ่ะปึ๊บ อ่ามาไปต่อเรื่อยๆยาวๆทุกคนจนกว่าจะได้ตำนานนี่แหละ พรมทอง รอบนี้มันไม่มีสีอะไรเลยอ่ะนี่คือเกลือล้วนเลยเหรอ เรียบร้อยโอ้โห ไอ้รอบที่เกลือล้วนมันก็มีเหมือนกันสินะโอกาสได้ตัวสีม่วงตั้ง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือเรากดไม่ติดอะไรเลยเหรออุ้ยสีม่วงสองตัวนะฮะ กดข้ามเลยแล้วกัน มา สามเปอร์เซ็นต์ ทุกคน หุยแวบแวบป่ะทุกคนเหมือนเห็นตัวทองป่ะตัวขวาสุดเมื่อกี้เอ้าไม่ได้เหรอเอ้าตาฝาดไปเองให้ตายเถอะ <laughs> ไอ้รอบนี้ถ้าได้ก็คือเราได้ก่อนก่อนการันตี ถ้าได้นะแล้วมันไม่ได้ไงเล่า <laughs> รอบต่อไปเนี้ยทุกคนรอบนี้คือการันตีแล้วมาเดี๋ยวเรามาดูกันไปรอบนี้คือการันตีแล้วทุกคนดูเอฟเฟกต์ ยังไงสิ อ่านี่ไงสีทองอยู่ตรงกลางเลยทุกคน โอ้นี่ครับผมมาแล้วนะโอ้โหเรียกได้ว่าราศีตัว Legendary นะฮะตัวแรกที่เราได้ก็คือคุณลุงนักสกัดแร่นะฮะไอตัวนี้น่าจะเป็นสายเวทเนอะโอเคครับผมตามนั้นเลยแล้วก็เดี๋ยวขอสุ่มไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเนอะเริ่มติดลมแล้วทุกคนเริ่มเพลิน ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขอ Legendary อีกสักตัวแล้วกัน จริงๆอ่ะเท่าที่ผมไปดู tier list มาจริงๆแค่ตัวม่วงเนี่ยก็เล่นได้ยาวๆยัน end game แล้วนะตัวม่วงหลายๆตัวนี่ก็คือแบบเป็นตัวแบบตัวแบกทีมได้เลยอ่ะ เรียกได้ว่าชมม่วงม่วงก็เลยมารัวๆเลยนะ <laughs> หน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย อุ๊ยมาแล้วอันนี้น่าจะการันตีป่าวะคิดว่าน่าจะการันตีนะ อืมไม่มีแอนิเมชันอย่างนั้นน่ะเหรอไปไปต่อเลยยังไม่พึงพอใจนะ อือหือยังหนักหน่วง แล้วก็มาส่งท้ายสวยๆหน่อยรอบนี้ควรจะได้แล้วนะ อุ๊ยทุกคน สองตัวอันนี้คือเราสุ่ม สามเปอร์เซ็นต์ ติดสองตัวป่ะตัวหนึ่งน่าจะมาจากการันตีนะส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือดวงดี สามเปอร์เซ็นต์ อ่าอุ๊ยไอตัวนี้แม่งเหมือนมาจาก The Lord of the Ring แล้วก็ตัวต่อไปน่าจะ Legend แล้วป่ะ โอ้อย่างเท่ทุกคนนี่มันผ้าพันแผลนี่หว่านักรบซอมบี้แล้วก็ตัวต่อไป
Seeing a mirror.
อ่านี่ครับผมอีกตัวหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นเผ่าผีดิบนั่นเองนะฮะเจ๋งว่ะผมชอบ character design เกมนี้มากๆเลยนะมันเข้ากับภาพดีแล้วแบบมีแบ็กกง background background ข้างหลังนี่ก็คือขยับด้วยนะโอเคครับผมตัวทองสองตัวปิดท้ายไปสวยๆก็ราวๆประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ rate กาชาเนอะก็เดี๋ยววันที่สิบเจ็ดเนี่ยมันจะมีตู้กาชาใหม่เข้ามาด้วยเป็นตู้ที่ collab กับ Dungeon and Dragon นั่นเองนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับ สำหรับเกม Dragonheir Silent Gods เนี่ยก็คร่าวๆราวๆประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับก็หวังว่าคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยจะได้เข้าใจเกมได้ลองทำความรู้จักเกมมากขึ้นแล้วกันนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยผมจะทิ้ง Link ดาวน์โหลดเอาไว้ใน description ข้างล่างนี้เลยแล้วกันนะฮะแล้วก็มีแบบเวอร์ชัน คิว อาร์ Code ดาวน์โหลดด้วยยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครคิดว่าชอบคลิปนี้หรือว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยยังไงก็ฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ Subscribe Channel ของ ohbigz กันไว้ด้วยแล้วกันนะฮะคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับไปแล้วผมบ๊ายบาย peace